ครับท่านผู้ชมครับมือนี้นะครับ วันนี้ก็เป็นข้อสอบอุปมาอุปไมยอีกข้อหนึ่งนะครับ เอ่อถามถึงเรื่องของส้มกับเงาะ นะครับส้มสัมพันธ์กับเงาะในลักษณะไหนแล้ว ตามตัวเลือกสี่ตัวเลือกนี้มันจะเป็นลักษณะไหนนะครับ เอ่อมะปราง ส้มก็เนื้อสีส้ม มะปรางก็เนื้อสีส้มลำไยไม่ใช่แต่ว่าด้านนี้ตัดออกครับ ส้มมีเปลือกข้างนอกเป็นสีหลากสีมีทั้งสีเขียวสีอะไรอ่าลำไยไม่ใช่ลองกองก็ไม่ใช่มะละกอก็ไม่ใช่พวกนี้สีเหลืองหมดนะครับ <coughs> เออแล้วดูดูความสัมพันธ์อื่น เงาะมีขนส้มมีพื้นสีเรียบ เงาะมี ขนส้มผิวเรียบ อ้าวพวกนี้ก็ไม่มีนะครับไม่มีอะไรมีขนเลยนะครับยกเว้นเอ่อ ไม่มีอะไรเลยนะครับ ใกล้เคียงที่สุดคือละมุดเพราะว่าผิวจะมีฝุ่นๆหน่อยก็คงจะไม่ใช่ดูเนื้อข้างในทีนี้เอ่อข้างในส้มนี้จะมีผิว สามารถแยกกลีบได้ เป็นชิ้นๆในลูกเดียวกันดูซิมีอะไรมะปรางไม่มี ลำไยไม่มี ลองกอง ลองกองมี มะละกอ ไม่มีเป็นชิ้นเดียวมีเม็ดหลายเม็ดนะครับเฮ้ยมีเม็ดหลายเม็ด ลองกองก็มีเม็ดหลายเม็ดส้มก็มีเม็ดหลายเม็ดอ่าเริ่มเข้ามาแล้วครับเริ่มเข้ามาสองข้อแล้วนะคอควายกับงองูแล้วเงาะล่ะ เงาะ เมื่อพูดถึงเม็ดมีเม็ดเดียว ลูกแพรมีหลายเม็ด ไม่ใช่ลูกแพรตัดออกลิ้นจี่น่าจะมีเม็ดเดียวเหมือนกันถ้าอย่างนั้นอ่าละมุดมีหลายเม็ดลำไยมีเม็ดเดียวอันนี้สลับกัน ไม่น่าจะถูก มะปรางกับมะม่วงมีอย่างเม็ดไม่น่าจะถูกเพราะฉะนั้นแล้วข้อนี้อ่าน่าจะตอบว่า อ่า น่าจะตอบตรงที่คอควายนะครับลองกองเหตุผลเพราะว่า มันเป็นความสัมพันธ์ในลักษณะเนื้อข้างใน เนื้อเนื้อของส้มมีหลายเม็ด ลองกองก็มีหลายเม็ดนะครับเนื้อของเงาะมีเม็ดเดียวข้างในก็มีเม็ดเดียวนะครับแล้วข้อนี้น่าจะตอบว่าคอควายนะครับอันนี้เป็นความรู้สึกเป็นลักษณะของการวิเคราะห์ของผมสามที่สุดเองนะครับถ้าเกิดว่าท่านใดมีรูปแบบการวิเคราะห์ที่คิดว่าจะจะมี เหตุผลมากกว่าก็ลองมาพูดคุยกันใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับขอให้ท่านนั้นได้ เรียนรู้กันวันละข้อสองข้อเพื่อที่จะนำไปเป็นองค์ความรู้ในการที่จะสอบเข้ารับราชการต่อไปครับสำหรับวันนี้นะครับต้อง สวัสดีนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ